สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อสายกีตาร์ มีผลต่อเสียงหรือเปล่านะครับ โอเค สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามานะครับ ว่าสายกีตาร์มีส่วนช่วยสร้างเสียงให้กับกีตาร์ดีมากน้อยขนาดไหนบ้างครับ ขอบคุณครับ ต้องคุยกันในแง่นี้ก่อนว่าตั้งแต่ผมทำช่องมาผมไม่ได้คุยกันเลยว่าสายกีตาร์มีผลต่อเสียงอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เราพยายามพูดกันในหัวข้อของ body กีตาร์นะครับ ทั้งหมดก็คือตัว top ตัว side แล้วก็ตัว back เนาะว่ามันมีหน้าที่ยังไงบ้าง ผมเคยพูดไว้ว่าตัว top เนี่ยเป็นตัว generate เสียงนะครับหรือเป็นตัวสร้างเสียงนั่นแหละนะครับทีนี้ประเด็นของมันเนี่ยผมเคยเกริ่นไว้นิดๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวไม้ top เนี่ยกับตัว ที่เป็นทั้ง bridge แล้วก็ saddle เนี่ย มันเป็นตัวที่ capture เสียงจากสาย มาเพื่อขยายเนาะเดี๋ยวนี้เราจะคุยกันให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูที่รูปกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นด้าน side ของกีตาร์เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกีตาร์เนี่ยส่วนสร้างเสียงหรือ generate เนี่ยมันเกิดมาจากการที่สายสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็เราจะมี body กีตาร์เนี่ยเสียงหรือการสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยมันจะลงไปที่ body กีตาร์เนาะไล่ตั้งแต่ saddle ลงไปยัง bridge ลงไปยัง ไม้หน้าแล้วก็ช่วยทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการสร้างเสียงจริงๆเกิดมาจากสายแต่ตัว body ตัวคอและตัวหัวเนี่ยเป็นตัวเอื้ออำนวยให้เกิดการสั่นสะเทือนนะครับอยากให้มองภาพเป็นว่าตัวสายกีตาร์เนี่ยเป็นตัว generate นะครับ ส่วนตัวขยายเสียงทั้งหมดเป็นตัว body นะครับ ภาพทั้งหมดจะเป็นประมาณแบบนี้ซึ่ง ในการขยายเสียงเนี่ยสมมุติว่าเรามีเครื่องเล่นเสียงเนาะ เรามีเครื่องเล่นอะไรก็ได้เครื่องเล่นเทปหรืออะไรก็ได้เนี่ย ตั้งแต่การขยายเสียงเป็น Amplify ออกไปจนถึงลำโพงเนี่ย แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อจะให้เสียงแตกต่างกันเปรียบเสมือนกับตัว body กีตาร์เลยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมีความแตกต่างกันซึ่ง ซอสที่ได้ซอสที่ได้ก็คือการสั่นสะเทือนของสายเนี่ยเวลามันสั่นเนี่ย มันจะมีเสียงแบบไหนนะครับ เพื่อเอาไป matching กับตัว body ที่เป็นแบบไหน พูดอธิบายให้กว้างๆคือสมมุติสายสั่นสะเทือนออกมาเป็นแบบนี้ ดูจากในรูปนะครับสมมุติมันสั่นสะเทือนมาแบบนี้ สั่นมาดีมากเลย นะครับ แต่ตัว body เนี่ยไม่สามารถที่จะ capture มันไว้ได้ก็คือไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเสียงของสายตัวนั้นออกไปได้ มันก็จะทำให้ character ของสายนั้นเนี่ย มีความคลาดเคลื่อนนะครับ หรือออกไปได้ไม่ดี ในคำถามนี้ถามว่ามันมีส่วนช่วยสร้างเสียงให้กีตาร์ดีมากน้อยขนาดไหน ผมตอบได้เลยว่ามากๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้สายดี เสียงที่ได้ออกไปก็จะดี ถ้าเกิดเรามีซอสที่ดีเนาะ แต่ทีนี้ มันมี quote หรือมันมีสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าการ amplify หรือการขยายเสียงของ body กีตาร์หรือตัวกีตาร์นั้นเนี่ย มันแตกต่างกัน ในที่นี้ผมจะโยงไปถึงว่าสมมุติว่ากีตาร์คุณทำออกมาเป็น อ่ะพูดในแง่ของตัวที่เป็นทรงก่อน ตัว Dreadnought ก็จะมีการ amplify เสียงหรือการขยายเสียง ในเสียงของ Dreadnought นะครับ ทรง โอ เอ็ม ก็จะมีการขยายเสียงในแบบ โอ เอ็ม ดังนั้นสมมุติว่าเราจะทำให้กีตาร์เสียงดีเนี่ยมันก็ต้องเกิดมาจากการ matching สายที่ดี ให้เข้ากับลักษณะของ body ที่เรามีนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองคือการ matching สายกีตาร์ เพื่อให้เข้ากับลักษณะการเล่นของเรา สมมุติว่าคุณอยากเล่น เสียงที่เป็นแนว picking มากๆ หรือมีความใส มีความกังวานมากๆ แล้วคุณไปใช้สายที่เป็นสายทึบสาย warm หรือว่าสายที่เป็นสายบรอน pure ๆนะครับ มันก็จะไปทางย่านเบสซะมาก ย่านกลางซะมากนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันในตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า สายนะครับ แต่ละชนิดที่เขาทำขายกันนะปัจจุบันเนี่ยมันให้โทนเสียงแบบไหนบ้าง โอเค มาดูที่รูปกันเลยนะครับ ในรูปนี้ก็จะแยกเป็นโทนของสายตั้งแต่ warm นะครับ mellow rich นะครับ ไปจนถึงย่าน bright นะครับ ก็มี bright crisp กับ shimmery นะครับ คือพวกนี้จะเป็นโทนเดียวกัน เสียงที่ได้ก็จะมีตั้งแต่เบสจนไป จนถึง toppy toppy เนี่ยก็เหมือนกับเสียงที่มันออกป๋องๆใสๆนะครับ ลักษณะของมันจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งสายที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็จะมี Fluffle Bond Code Optiweb เนี่ยกับตัวที่เป็น แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ สายที่นิยมมากๆที่ที่เราเจอกันส่วนใหญ่จะเป็น Fluffle Bond กับ แปดสิบ ยี่สิบ ในแง่ของตัวที่เป็น Elixir นะครับ ซึ่งทีเนี้ยเราก็จะมาดูกันว่าสมมุติว่าผมส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดกีตาร์ผมเป็นกีตาร์ Dreadnought ผมจะใช้สายที่ค่อนข้างเป็น Fluffle Bond หรือไม่ก็ ตัว Silk and Steel นะครับ ซึ่งแล้วแต่ตัวเลยนะครับ อย่างเช่น งานที่ matching ออกไปให้กับลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใส่ Fluffle Ball ไปใน Dreadnought แล้วก็ผมจะใส่ แปดสิบ ยี่สิบ ไปใน โอ เอ็ม อันนี้แล้วแต่โทนแล้วแต่ลูกค้าชอบด้วยนะ บางคนก็ recommend มาว่าขอเป็น Fluffle Ball บางคนก็ recommend ว่าขอเป็น แปดสิบ ยี่สิบ เนื่องมาจาก สาย Fluffle Ball กับสาย แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยหนึ่งคือมันให้โทนที่แตกต่างกัน แต่ตัวที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือ feeling ในการเล่นของตัว Fluffle Ball กับตัว แปดสิบ ยี่สิบ จะแตกต่างกัน นะครับ กลับมาที่คำถาม สายกีตาร์มีส่วนช่วยสร้างเสียงให้กีตาร์ดีมากน้อยขนาดไหน ตอบได้เลยว่ามากๆนะครับ โอเค ทีนี้การเลือกใช้สาย อย่างเช่นสมมุติว่ากีตาร์เราเป็นกีตาร์ที่ เน้นย่านแหลมมากๆ สมมุติว่ากีตาร์คุณเป็น ตัวมะฮอกกานีแล้วกันนะครับ ไม้หน้าเป็น อ่าเป็นอะไรเดีย Sitka spruce ไม้หลังไม้ข้างเป็นมะฮอกกานี กีตาร์ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะออกไปในแนวทางที่เป็น ย่าน bright เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันมีเบสเกิดขึ้น แล้วตัว แปดสิบ ยี่สิบ ให้เสียงย่านเบสที่ไม่พอนะครับ เราก็จะชดเชยมันด้วยการใส่ Fluffle Ball หรือไม่ก็ Silk and Steel นะครับ หรือ coat Poly Web แล้วแต่เราชอบนะครับ ซึ่ง การที่จะหาว่า สายกีตาร์อันไหนดีที่สุดเนี่ยมันก็ไม่มีเนาะแต่เหมาะกับกีตาร์ของเรามากที่สุดเนี่ยมันก็แล้วแต่หูของเราอีกว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นเท่านี้ ย้ำว่า สายกีตาร์สำคัญมากๆ เพราะหนึ่งคือมันเป็นตัว generate เสียงนะครับ ส่วน body กีตาร์ทั้งหมดเป็นตัว amplify เสียงนะครับ ในการอันนี้คือผมพูดภาพรวมเนาะ ในการที่จะ generate เสียงในแง่ของไม้หน้าก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ให้มองภาพคร่าวๆเป็นแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับ สวัสดีครับ